สวัสดีจ้า ช่องเต็งตองชาแนลจ้า มาอีกแล้วนำหาแต่คุณหมอละจ้าในช่วงนี้จะเป็นอีหยังนำหาแต่คุณหมอ นำหายามใดก็นำอยู่ไกลไกลจ้า พาชมข้างทางจ้า ชมวิวข้างทางติด
แม่
อันนี้พาลงทะเลบัดนี้พาเที่ยวทะเล มอนทะเลอย่างเด้อจ้าทะเลข้างทางนี่ละจ้า
ชายทะเลไง
ชายทะเล ไปดูข้างทางไปก่อนจ้ะดูของกินไปก่อน <laughs> จ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถึงฝั่งทะเลนี่ก่อน แป๊บ จ้ะป่าชายเลนจ้าป่าชายเลนข้างเต็ม
ชายเลน
ปิดเด้อบาทนี้
เนี่ย
อืม
นี่จ้ะ
ชายเลนทะเล
ต้นอะไรอะไรที่ก็ปลูกต้นกวางที่ต้นกงกวางหรืออย่างว่าอื่นมาถึง
โกง
กลาง
กงกงกลาง
กลาง
ป่าโกงกาง
<laughs> ป่ากงกลางที่ก็ปลูกแล้วมันโต
ป่าชายเลนมันมีต้นแสม
อันทะเล
โอ้
โกงกาง
อืมโอ้เก่งอ่ะรู้ต้นอะไรนะ
ไม่รู้ ต้นแสง
แสมกับโกงกาง
เหรอแสงกับกงกลางโอ้เก่งแท้วะ
ในในภาษาพาทีมีบอกอยู่
เหรอเรียน
เรื่องป่านี้มีคุณ
อ๋อป่านี้มีคุณ
กันคลื่นซัดฝั่งด้วย
การขึ้นซัดฝั่งมาสั่น ไปจ้ะ เดินทะเลไปแล้ว
เนี่ยทะเลชายทะเลดูเลยบางทรายชลบุรี
ชายทะเล นี่จ้า อืม เมืองทะเลกันพี่น้องพักกันเมืองทะเลกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อเมืองท้องฟ้าและทะเล
น้ำสูงมาก
น้ำกำลังขึ้น
เรือเขาเทียบฝั่งเรือขน
อืม
ของ
นี่จ้าปลากงกลาง นิดนึง ยังมาแรงมากเห็นคนนั่งเต็มแล้วจ้ะนี่สายๆมากพันนี่
มีคนนั่ง
มีคนนั่งกันนั่งในโฮมหมดแล้วพามาจองโฮมก่อนเนาะ สามมาปูนอนนำขึ้นมาแปะดัง <laughs> นำขึ้นมาแปะดังเลย จ้ะ บรรยากาศ ตอนกลางเว้นนี่พอนี่จ้ะยังมาแรงนี่โอ้ยรถติดข้างทางเลยจ้ะคนหลายแห้ง ก็มารับร่มกัน ตอนเช้ามืดก็มีตอนเช้ามืดเลยแล้วก็
เรือ เรือประมงเขาจอด
ยามมื้อเช้าเรือประมงจ้ะ
ปิดถนนวันที่สิบเจ็ดกันยา
นี่เรือประมงเรือประมง
อ้าวเขาปิดทำไม
ตลาดมีงานหรือเปล่าสิบเจ็ดวันเกิดหนูพอดี
สิบเจ็ด มีงานใช่ไหม สิบเจ็ดมีงาน
เขาบอกว่าปิดถนนสิบเจ็ดกันยา
ตลาดนั่นแหละ
เออเป็นตลาดนะสิ มีงานต้องมีงานอะไรแหละ
วันเกิดหนูพอดีเลย
อ่าน ตรงไหนเขาปิดตรงไหนต้องอ่านดูก่อนเขาปิดถนนตรงไหน
เนี่ยปิดหมดเลย
นี่ไงปิดถนนวันที่สิบเจ็ดกันยาชลบุรี
มีชลบุรี
ขออภัยในความประสงค์เพราะมีงานนี่ไงภาษาอังกฤษอะไรอ่านอ่านว่าอะไรนะอ่านสิเขามีการวิ่งหรือเปล่าก็ไอ้นี่
แคร์ แคร์แฟนเดย์
เออ ก็มีกิจกรรม
คำสุดคำสุดท้ายอ่ะมันเป็นคำว่า day ก็แปลว่าวัน
เหรอ
แต่ไอ้สองคำหน้าหนูอ่านเป็นแคร์แฟร์
เหรอ
ไม่รู้อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
เก่งเว้ย
อ่านคำว่า day ได้คำเดียวแปลว่าวัน
อืม
เฟรีวันหยุด
วันหยุดวันที่สิบเจ็ดมันเป็นวัน วันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เหรอ
อืม เป็นวันอาทิตย์
นี่ไงตลาดไอ้นั่นน่ะเย็นเนี้ยวันอาทิตย์ตลาดพลใช่ไหม
อืม
ตลาดพลวันอาทิตย์ก็เริ่มเริ่มวางของกันแล้วเนี่ยอู้ดูเรือ เนี่ยตลาดพล
ตลาดท่าเรือ
เย็นนี้วันอาทิตย์เนี่ยข้างทะนี่
ตลาดท่า
ถ่าย
เนี่ย
ตลาด
ภูเขาให้เขาดูหน่อยถ่ายทะเลภูเขา
อ่า <laughs> ดู แล้วแฟนบอกว่าถ่ายภูเขาหน่อยถ่ายแต่ทะเล
ภูเขาก็มีฝั่งตรงข้าม
ภูเขาก็มีค่ะฝั่งโน้น
ตลาดท่าเรือพีหรือเปล่า
ตลาดท่าเราตลาดท่าเรือพีแล้วก็เลยมาแล้วไงตอนนี้เป็นตลาดท่าเรือพลแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตอนเย็นเนี่ยตรงเนี้ย
เลย ที่มีตลาดที่เรามานั่งกิน
เนี่ย
ที่เขาออกกำลังกาย
สนามเนี่ยก็นั่นไงเขาวางเต็นท์ยาวเลยนะเห็นไหมเห็นไหมยาวๆนั่นน่ะโน่นวางตรงวางโต๊ะเต็มแล้ว
สีน้ำเงิน
ใช่ วางโต๊ะเต็มแล้ว เขาจองที่กันแล้ว
ทั้งทะเลมีทั้งเขา
ดูจ้ะ ให้ชมเลยจ้ะ นี่ทะเล นี่ท่าเรือ เนี่ยตลาดนัดวันนี้ท่าเรือท่าเรือพล
ว่า
เขาจะมีโต๊ะอ้าวมีโต๊ะวางตรงกันนี่เลยอือหือ มันเริ่มเลย เนี่ยสวยงาม
ตอนเย็นขอหนูมาเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหม
อืม
มันไกลบ้านเรา สวนบ้านบ้านเราสวนหย่อมบ้านเราก็มีสนามเด็กเล่นทำไมไม่เล่นล่ะ
เนี่ยมันออกกำลังกาย
ชิงช้าไปขันน็อตให้แน่นเด้อบอก
ตลาด ตรงตลาด ตรงตลาดคน
ก่อนหนูเล่นหนูก็หมุนน็อตให้เล่น
บอกเออหมุนน็อตหน่อยบอกคณะกรรมการเข้าไปล็อกไว้ให้น็อตมันคลายหน่อยชิงช้านั่นเผื่อเด็ก น็อตหลุดเป็นอุบัติเหตุเลยนะ
อืม
น็อตน็อตมันไม่หลุดแล้ว
เอ้าทำไมไม่บอกแล้วจะได้ลงรายกลุ่มหมู่บ้าน
น็อตมันคลายพวกชิงช้าชิงช้า
มันไม่บอกก็ก็ไม่รู้ว่าต้องลงรายกลุ่มหมู่บ้าน
หาอะไรเป็นล็อก
จ้ะ
ให้เราไปเชื่อมแปะให้ไหมเชื่อมล็อกตายให้มันล็อกตายน็อตคลายตัวบ่อย
อืม
หรือเอาลวดมัดล็อกก็ได้
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณฝาก ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝาก ติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนล ขอบคุณมากค่ะ มีเด็ดๆมาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ
ช่วงนี้ชิงช้าเขาไม่ค่อย